ก็โอเคครับกับเรียนพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนวันนี้ทุกคนก็มาอยู่กับช่องเฮียโยพาแตกอีกเช่นเดิมนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ทุนห้าร้อยบาทไปเลยไม่พูดเยอะ ขอแม่ให้แตกสักหน่อยวันนี้ผมขอไม่เยอะนะ ขอสักหมื่นกดสิบบาทได้ยี่สิบเอ็ดมันจะคุ้มมั้งไอ้เหี้ยก็เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ทุกคนกินข้าวแลงกันหรือยังนะเอออย่าลืมนะช่องเรามีแจกกิจกรรมเครดิตฟรีนะเออทุกวันตอนทุ่มหนึ่งและสี่ทุ่มนะก็ไปหาดูกันเอาเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเฮียด้วยนะครับใครที่มาใหม่ก็เออสอบถามได้มีอะไรข้องใจนะเออได้เท่าไหร่อ่ะสามเราพกมาห้าร้อยนะเราจะมาลุ้นกันนะว่าเราจะได้กี่บาทนะอ๋อหมุนฟรีสิบสองครั้งเริ่มเลยไม่กูจะไปได้จริงๆเลยเหรอกูสำลักน้ำตายแล้วเนี่ยเออห้าบาทก็ถือว่าได้หรอวะอะไรอ่ะโอ้โหกูได้สิบบาทมาเยสโคกเออหมุนฟรีอีกสิบมาเรายาวๆเลยอะเราเน้นหมุนฟรีนะเป็นไงเราเรื่อยๆอ่ะขอทุนคืนก่อนละกันกำไรค่อยว่ากันเอ้ยมาแล้ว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 นะมาแล้วนะโคตรเอาอ่ะอืมได้สามร้อยหกสิบเก้าบาทยังเหลือหมุนฟรีสิบสองรอบนะเฮ้ยร้อยสิบสี่โคตรมาวัยรุ่นโคตรเอาอ่ะเกมนี้เป็นดวงการหมุนฟรีมากกว่านะผมว่าเยสพันสองแล้วอ่ะอืมกูไม่อยากจะแอคเท่าไรหรอกนะเยสครบกดต่อแล้วนะครับอือ อืม อย่างเอาอะแบบมารัวๆเรื่อยๆอะ แล้วยังเหลือหมุนฟรีตั้งเก้าครั้งอะ เชี่ย กูได้เงินมาสองพันเอ็ดแล้ว แค่จากการหมุนฟรีเนี่ย
Yeah,
มาเรื่อยๆอะผม อะ
let's go. I'm unstoppable, do the impossible.
คือ
I'm irresponsible, yet I'm phenomenal. I got an arsenal, I'm dropping bombs, you know. No, I'm not stopping, no. Conquer the obstacle. To the top, here I go, think I'm chosen to be the king of rock, think the people have spoken.
เชี่ย
I can hear the tick-tock of the clock, I'm in motion.
ก็จะขึ้นให้กูแต่ละ บาท
So now I'm gonna pop, causing all this commotion.
ต่อไปเราจะไปเบ็ดนี้
Yeah.
เอาแม่งทีละห้า สิบหกสิบไปเลย
Sometimes I think that I'm unstoppable.
เรามาทุนตึบอยู่แล้วใช่
Yeah.
เกมนี้เพื่อนผมมันแนะนำมานะครับ มันเป็นไอ้กระบือตัวหนึ่งนะ <laughs> มึงหัวเราะหาแม่ นี่นะเกมนี้เพื่อนผมบอกแตกหนักนะผมไม่เชื่อแม่งเลยลองมาเล่นดูทุนแค่ห้าร้อยแม่งได้จริงเฉย ผมอยากแตก มึงขำหาแม่มึงอะ กูจะหลุดไอ้เหี้ย ได้เท่าไหร่ สี่ร้อยเหี้ยอะไรห้าร้อยควายโง่ ไม่เคียงนะ ไม่ใกล้เลย ได้ห้าร้อยหกบาท เฮ้ย ทำได้แบบกูโป เดี๋ยวกูจะสมัครใหม่เกมหน้ามึงคอยดูนะ เออเอายูทูบมานะ เกมหน้า เดี๋ยวจะลองเล่นยูเพื่อนดูนะครับว่าจะแตกไหม กูเปลี่ยนเบ็ดแม่งเยอะๆเลยเผื่อกูแตกดีกว่าเดิมอ่ะเออ สรุปโดนแดกไอ้เหี้ย ไม่สนอ่ะ บอหมุนออโต้ไม่ใช่ช่องกูไอ้เหี้ย ช่องเฮียมันต้องด้วยมือตัวเองเท่านั้น ถ้าวันไหนไม่ช็อก คือจะหลุดจะเลื่อ เฮียโยพาแตกแล้วน้องๆ เออ โอ้โหเรียงกันขนาดนี้ไม่ได้อะไรเลยเออให้มันได้หุ้ยแปดร้อยอ่ะโอ้โห มึงดูดิพันเอ็ดแล้ว อืม อืม จุกจุกไอ้เหี้ยอืมกูว่าแล้วยิ่งเบ็ดเยอะยิ่งตึบ แม่งไม่เอียดเลยเกมเนี้ย โอ้ยโคตรตึบอ่ะ เออ อุ้ยสามพันเอ็ดไอ้เหี้ย super mega นะ แต่ กูจะหลุดกูจะรั่วไอ้เหี้ย ไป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 โอ้ เป็นรอช้านะ บอบอบอเปลืองตังค์ไอ้เหี้ยเก็บไปไปหากินลงกินเหล้าเนาะ เออ โอ้ ก็โอเคนะครับ พอไหมไม่พอหรอก ไอ้เหี้ยคนอย่างเรามันละโมบโลภมากกันแล้ว กูขอสักหมื่นไป ได้อะไรวะ คูณห้า อือหือ ก็ถือว่าได้เหี้ยเลย จุกๆไปเลยสี่พันสามบริษัท เฮ้ยหมื่นมันแล้ว โอ้โห พอเลย ไม่เอาแล้ว พอแล้ว พอแล้ว ถอนเลยถอนเลย โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้าไปติดตามและรับชมช่องเฮียโยนะ ไว้ติดตามคลิป โอกาสหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับ ช่องเลี้ยเฮียนะเอาเว้ย เรามีแจกกิจกรรมเครดิตฟรีทุกทุ่มและสี่ทุ่มนะ เอออย่าลืมกดเข้าไลค์และติดตามช่องเฮียด้วย ไว้เจอกันบาย